โอ้โหโจ๊กโจ๊กกินเหยื่อขวดเลยโจ๊ก โจ๊กโจ๊กขวดเลย
ไม่ตกหรอกครับเดี๋ยวลมมันแรงก็พัดไปหมด
ใครเอาใครเอานี่ดีกว่าเอานั่นนี่ดีกว่า
ใครอ่ะ
อ๋อตกลงเฮียชัยถ่ายอะไรเฮียชัยขายอะไรอ่ะเฮียชัยอ่ะ
ที่ขายแอปเปิ้ลอ่ะไอ้ที่ขายแอปเปิ้ล
ตั้ง auto เห็นเหรอ
เฮ้ยมันขายแอปเปิ้ลอ่ะ
อัตเสียง
พี่เลี่ยม
ทีวี
ไม่เปิด auto ถ่ายวิดีโอไฟ มันก็จะขึ้นภาพด้วย
ไฟไม่พอ
เฮียชัยเปิดโรงแรมโรงเรียนสอนหนังสือ
ได้ไม่เหรอ
เปิดโรงเรียนติววิชาเด็ก
ไอ้ที่ขายแอปเปิ้ล ไอ้ที่ขายแอปเปิ้ล
ครับ พี่พี่พี่เลี่ยมเหรอ
หมดเลยพี่หมด
อีเลียมอีเลียมอีเลียม
คราวหน้าพี่มาไม่มานะ
ไหนเห็นในเฟซมันบ่อยแล้วยังไม่เจอตัวเป็นๆเลย
เฮ้ย เล็กแล้วเส
ว่าอะไรนะอะไรขบวนการเรนเจอร์สีชมพูอะไรนะ ใช่ป่ะ
คนไหนพี่คนไหน
มีพี่มอนมีพี่มอนพี่ต้นพี่เลี่ยมอะไรอ่ะสี่ห้าคนอ่ะ
ยังไงพี่ยังไง
ขบวนการเรนเจอร์อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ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 
อะไรนะ
อันนี้ไงมึงจะไปซายูริไม่เหรอมึงบอกเขานี่ซายูริเนี่ย
พี่พี่
เนี่ยซายูริอ่ะ
พูดหน้าไม่ได้ใหญ่กว่าผมเยอะ
อ่า
ตบทีกระเด็นอ่ะ
เดี๋ยวจะโดน
ดูดิ ผมว่าผมใหญ่แล้วนะครึ่งครึ่งอ่ะ
อะไรอะกระเจียวเหรอ กระเจียวเหรอ
ฮะ
ขยายกันนะพี่ขยายกัน
พี่พี่หนักเท่าไหร่
ร้อยสามสิบครับ
ทำคุย ขอเวลาอีกสามเดือน เดี๋ยวตามไป
ตอนนี้แหละร้อยยี่สิบแปด
ร้อยห้า
อ๋อ
แต่พี่เขาตัวสูงใหญ่
ใช่
เขาบอกว่าคนอ้วนจะเล็ก แต่ว่า อันเนี้ยผมว่าไม่จริง
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ชายเป็นช่างแอร์
มีไฟสองสอง
เขาบอกจริงๆเขาว่าคนอ้วนเล็กแต่ไม่ไม่จริงนะ
ช่างแอร์
ใหญ่ใหญ่
ชายเป็นช่างแอร์ใช่ไหม
ครับพี่
พี่พี่ทำแอร์เหรอ
ไม่ใช่
อยู่เชียงใหม่ทำอะไรครับขอโทษที
โรงแรม
ทำโรงแรม เฮ้ยเฮ้ยพี่ เล่นเขาไม่ได้ละพรุ่งนี้เราขึ้นเชียงใหม่กัน
เดี๋ยวจะไม่ได้นอน
มีที่พักแล้ว พี่คะ ขอหนูอาศัยนะครับพี่
ซุปซึมเหมือนกันนะ
พี่เขาใจเด็ดมากเลยนะเขาเขาเขาไปงานที่ชลบุรีกันอ่ะพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปคันเดียวจาก ที่ไปอ่ะ
ใครเราจะขี่
ขี่จากเชียงใหม่ ขี่ไปคันเดียว
ใช่พี่ก็ขี่คันเดียวนี่ขี่คันเดียวทุกคนใครขี่สองคันได้
นั่นไง เล่นให้แล้วตัวเองอ่ะ เขานึกมุกไม่ทันเลย
แกติดใจเรื่องหมูปิ้ง ปิ้งหมูปิ้ง
หมูปิ้ง ไม่จะทำจริงนะเนี่ย เดี๋ยวนะให้งานมันราบรื่นเสร็จ
โอ้เดี๋ยว
กินเหล้าเพียวๆนี่มันดีนะ
ครับ
มันแบบว่า
อ๋อเขาขึ้นมาส่งนี่
หวานแล้วก็
ก็แค่ก็แค่
สบายทำให้ไม่หนาวด้วย
ชื่ออะไรนะข้างล่าง
ไม่
เขาอังโล มาเขาพิกอัพมา
ตกลงใครเอาหมูกระทะมา
เตาถ่านอ่ะ เตาถ่านออกมาได้ไงครับ
แต่ไม่แน่พรุ่งนี้ว่าจะขึ้นที่ใหม่กับ กับเนี่ยกับพี่ป๊อปกับเฮียชัย
ครับครับ